แม่เจนางกลับไปอินละครบุพเพสันนิวาสนั่งดูทั้งวัน แล้วอยู่ๆก็ลุกขึ้นไปเข้าครัว บอกจะทำเมนูของว่างไทยๆให้ทาน ก็คือเมนูกุ้งโสร่งของว่างแบบไทยๆที่วิธีทำไม่ยาก แถมอร่อยมากอีกด้วย มาค่ะ มาจดสูตรตามคุณหญิงกันได้เลย เราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ แม่เจเริ่มจากการเตรียมชามใส่น้ำให้ท่วมๆ จากนั้นนำเส้นหมี่ลงไปแช่ แช่ทิ้งไว้ให้เส้นนิ่ม ต่อมานำกุ้งสดตัวโตๆมาเด็ดเอาส่วนหัวออก จากนั้นแกะเปลือกออกให้หมด เอาส่วนขาออกให้หมดเลยนะ และต่อมาแม่เจก็นำไม้จิ้มฟันมาดึงเอาเส้นดำที่หลังกุ้งออก เกี่ยวไปตรงปลายหางแล้วดึงออกมาเลยค่ะ แค่นี้เส้นดำที่หลังกุ้งก็ออกมาหมดโดยไม่ต้องผ่าหลังกุ้งแล้ว จากนั้นนำกุ้งใส่ชาม แล้วปรุงรสด้วยพริกไทยป่น ซอสปรุงรส ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เครื่องปรุงเนี้ยซึมซับเข้าไปถึงเนื้อกุ้งเลยค่ะ แล้วแม่เจก็นำเส้นหมี่ที่แช่น้ำมาวางเรียงเป็นเส้นๆ หยิบขึ้นมา2เส้น นำไปพันรอบตัวกุ้ง พันให้รอบตัวเลยนะคะ จากนั้นมัดปมไว้เส้นหมี่จะได้อยู่ตัวไม่หลุดออกตอนทอด พันไปเลยค่ะให้ครบทุกตัว พันเสร็จก็พักไว้ในถาดเตรียมตัวเอาไปทอดเลย ต่อมาแม่เจเตรียมครกขึ้นมาใส่รากผักชีลงไปตำ ตำให้ละเอียด จากนั้นใส่พริกจินดาแดงลงไป ตำให้พอหยาบ ก็ใส่กระเทียมตามลงไปเลยค่ะ ตำอีกรอบให้ทุกอย่างเข้ากัน ก็เตรียมเอาไปทำน้ำจิ้มได้เลย เราก็มาเริ่มทำน้ำจิ้มกันต่อเลยค่ะ แม่เจตั้งกระทะไฟกลาง ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำตาลทราย เกลือเล็กน้อย น้ำส้มสายชู ใช้ทัพพีคนให้น้ำตาลละลายไม่เป็นเม็ด เคี่ยวไปเรื่อยๆให้น้ำเดือด น้ำเริ่มเดือดใส่พริกกระเทียมที่ตำไว้ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากัน เคี่ยวไปเรื่อยๆจนเริ่มหนืดและส่งกลิ่นหอม เสร็จแล้วก็ปิดเตายกไปพักไว้เลยค่ะ ต่อมาแม่เจก็ตั้งกระทะไฟกลางใส่น้ำมันลงไปจุกๆเลยค่ะ1ขวด น้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่กุ้งโสร่งลงไป ค่อยๆใส่นะระวังน้ำมันจะกระเด็นด้วย จากนั้นก็ทอดไปเลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆให้กุ้งเริ่มกรอบและเปลี่ยนเป็นสีส้มน่าทาน ดูสิคะทอดร้อนๆกรอบๆเนี่ยน่ากินมาก เมื่อสุกได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนู กุ้งโสร่ง กุ้งตัวใหญ่ๆพันด้วยเส้นหมี่ทอดร้อนๆกรอบๆหอมอร่อยสุดๆ เมนูของว่างไทยทำง่ายๆ ทำกินก็อร่อยทำขายก็ดี จิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดก็ยิ่งอร่อย น้องๆของเจเนี่ยชอบกันมาก อร่อยจริงเชื่อเจเลย สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ